สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าว SNRU News กับดิฉัน ออนปริยาสิทธิ์อยู่ และทีมข่าว SNRU News ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรธานศรีมหา รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา นำคณะผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์เป็นประธานในพิธี ถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยประธานได้กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีพระแม่ไทย จากนั้นประธานนำกล่าวทรงพระเจริญสามครั้ง โดยผู้เข้าร่วมพิธีทั้งหมดได้ร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ อย่างกึกก้องไปทั่วบริเวณมณฑลพิธี หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวจังหวัดสกลนครอันหาที่สุดมิได้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดอบรมโครงการผู้นำเพื่ออนาคต ก่อการครูผู้บริหาร โฮมเฮียนเวียนหู ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมสร้อยสุวรรณา อาคาร สิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจัดการอบรมโครงการผู้นำเพื่ออนาคต ก่อการครูผู้บริหาร หลักสูตรก่อการครูสกลนคร Teacher Teach Share Home เฮียนเวียนหู ครั้งที่สอง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นันทิยาผิวงาม รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการอบรมการอบรมในครั้งนี้เพื่อหล่อหลอมกรอบความคิด สร้างการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพ ให้แก่บุคลากรทางการศึกษา นำไปพัฒนาให้แก่ครูและนักเรียนได้ โดยมีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์พนมเกตมาน ที่ปรึกษางานกิจการนักศึกษา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และภาควิชาจิตเวชศาสตร์ บรรยายกิจกรรมสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียน กิจกรรมลดวัฒนธรรมเชิงอำนาจกิจกรรมให้โอกาสเติบโตเป็นเจ้าของการเรียนรู้ และกิจกรรม Professional Learning Community หรือ พี แอล ซี โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ผู้อำนวยการในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต หนึ่ง สอง และ สาม จำนวน สี่สิบคน
หนึ่งสองสามสี่ครับ
สถาบันวิจัยและพัฒนา จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ Training of Facilitator สร้างบรรยากาศการมีส่วนร่วม ระดมสมอง กระตุ้นความสร้างสรรค์ สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ Training of Facilitator สร้างบรรยากาศการมีส่วนร่วม ระดมสมอง กระตุ้นความสร้างสรรค์ ในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมสร้อยสุวรรณา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ภายใต้โครงการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานราก โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพคนทำงานหนุนเสริม ให้เกิดวิทยากรกระบวนการที่มีความรู้ความสามารถในการดำเนินการแบบมีส่วนร่วม กระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางความคิด เปิดประเด็น จับประเด็น และสรุปประเด็น เน้นการสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วม
มหาลัยนะคะก็คือไม่ได้ตรงตาม
ออกแบบเครื่องมือการอบรมเชิงปฏิบัติการร่วมกัน
เงื่อนไขที่จะให้ทุน
ทักษะที่จำเป็นในการเป็น Facilitator การฝึกปฏิบัติการเป็น Facilitator โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุจินต์ สิมารักษ์ ประธานมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอีสาน ดอกเตอร์สุวรรณาบัวพันธ์ และคุณรุ่งวิชิตคำงาม จากสำนักงานกลไกสนับสนุน งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นภาคอีสาน หรือ สกวอ มีผู้ร่วมอบรมประกอบด้วย อาจารย์ และนักวิชาการจาก หก คณะในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จัดโครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ วันภาษาไทยที่รัก
ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ
เมื่อวันที่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เริ่มตั้งแต่การปาฐกถาพิเศษนะคะ
สาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ราชันนินวรภานะคะ
จัดโครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ วันภาษาไทยที่รัก ที่หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาธรรมวินทร์ เป็นประธานเปิดโครงการ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการอนุรักษ์และส่งเสริมภาษาไทย เป็นการบริการทางวิชาการแก่สังคมในท้องถิ่น และเพื่อเป็นการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ผ่านกิจกรรมทางภาษาไทย ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย การแข่งขันทางวิชาการ การให้ความรู้ทางด้านภาษาไทยและวรรณคดีไทย แก่ครูและนักเรียน นอกจากนี้มีกิจกรรมการปาฐกถาพิเศษเรื่อง กลุ่มชาติพันธุ์และภาษาในอาณาบริเวณแอ่งสกลนคร การศึกษาในบริบททุนทางวัฒนธรรม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ราชัน นินวรรณภา จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และการเสวนาวิชาการเรื่อง สกลนครศึกษา ทุนทางวัฒนธรรมของกลุ่มชนกับการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยนักวิชาการท้องถิ่น และนักวิชาการมหาวิทยาลัย ซึ่งมีนักเรียน นักศึกษา และคณะครูจากโรงเรียนในจังหวัดสกลนครนครพนมขอนแก่นและมุกดาหารเข้าร่วมงาน
นอกจากนี้นะคะในช่วงบ่ายก็จะมีการแข่งขันทักษะต่างๆในด้านภาษาไทยนะคะ
ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ จัดสัมมนาวิชาการ การสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบธุรกิจ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมสร้อยสุวรรณา อาคาร สิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมสัมมนาวิชาการด้าน Business Incubation การสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบธุรกิจ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาธรรมวินทร์ อธิการบดีเป็นประธาน และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิตติ กิตติเลิศไพศาล คณบดีคณะวิทยาการจัดการ ในนามผู้อำนวยการศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจกล่าวรายงาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และแนวทางในการเป็นผู้ประกอบการใหม่
ดังๆได้ครับไม่มีหักคะแนนแน่นอน
และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจที่จะเป็นผู้ประกอบการใหม่
ดังได้ ตอบดังๆนี่จะประสบความสำเร็จมากตลอดการตอบ
โดยมีคุณสมหวังเดชสิริอุดม ผู้บริหารบริษัทเล้งเสงจำกัดและธุรกิจสนามฟุตบอลหญ้าเทียมร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วย
ถ้าเราจะทำอะไรก็ตามแล้วหาไซด์วายกดไซด์วายครั้งไม่ได้เกินห้าครั้ง
ตามที่ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ
มันจะยากขึ้นเรื่อย
มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร หรือ SNRU ยู บี ไอ ซึ่งทำหน้าที่บ่มเพาะให้เกิดผู้ประกอบการใหม่และบริษัทจัดตั้งใหม่
ๆตำรวจว้าว
ที่จะได้รับการดูแลให้มีการพัฒนาการเติบโตโดยใช้ข้อได้เปรียบจากสภาพแวดล้อมทางวิชาการ
แล้วถ้าตรงสายล่ะ จะไปสมัครงานสมัครงานที่ไหนอะ
เสริมสร้างความเข้มแข็ง และสามารถพัฒนาเป็นบริษัทธุรกิจเต็มรูปแบบในอนาคต รวมทั้งเป็นช่องทางในการนำผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่สร้างในสถาบันอุดมศึกษาพัฒนาสู่กระบวนการใช้งานเชิงพาณิชย์
แรงบันดาลใจในการประกอบธุรกิจนะเนี่ยมาตอบไปทำอะไรพี่เอ็กทำอะไร
และเป็นการสร้างวงจรรายได้ ตลอดจนเกิดผลประโยชน์กลับสู่สถาบันอุดมศึกษา
ครูโอ้โหครูติตี้เต็มไปหมดเลย
และในประเทศในระยะยาว
สวัสดีนะครับน้องๆทุกท่านก็ถือว่าเอฟ
การสัมมนาในครั้งนี้
ที เอ ก็ได้ครับ
มีนักศึกษาที่สนใจ
ก็วันนี้ถือโอกาสออกมาเล่าให้เราฟังเนาะว่า
ตลอดจนบุคคลภายนอกที่สนใจเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยคน
สร้างแรงบันดาลใจการปลูกเก่งชง
ศูนย์ ดี เอส เอส จัดการประชุมนักศึกษาพิการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อาคารแก้วกัลยา งานพัฒนาและส่งเสริมการศึกษานักศึกษาพิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ศูนย์บริการสนับสนุนนักศึกษาพิการระดับอุดมศึกษา หรือ ดี เอส เอส ได้จัดประชุมนักศึกษาพิการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายธีรยุทธ์สาแดง หัวหน้าศูนย์ ดี เอส เอส กล่าวต้อนรับนักศึกษาพิการ และแนะนำอาจารย์ประจำศูนย์ รวมถึงเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ดี เอส เอส ต่อด้วยการพูดคุยและชี้แจงรายละเอียด พร้อมกับให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้พิการเข้าใจหลักการ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชนจันปุ่ม อาจารย์สุธิราจันปุ่ม ซึ่งเป็นคณะกรรมการประจำศูนย์ ดี เอส เอส และอาจารย์นิกรสุขปรุง ที่ปรึกษาศูนย์ ดี เอส เอส จากนั้นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ร่วมพูดคุยกับนักศึกษาเรื่องขั้นตอนการขอรับทุนการศึกษาและการขอทุนค่าครองชีพ นอกจากนี้ยังมีการแนะนำเพื่อนช่วยในห้องเรียน สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน เรียนร่วมชั้นปีที่ สาม พร้อมให้นักศึกษาผู้พิการได้แนะนำตัว เพื่อเป็นการทำความรู้จักคุ้นเคยกัน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาผู้พิการเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจำนวน ห้าสิบหก คน คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เปิดบ้านต้อนรับคณะโรงเรียน ตามโครงการแนะแนวการศึกษา เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อาคารปฏิบัติการวิศวกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการประชุมแนะแนวโรงเรียนมัธยมศึกษา ในเขตพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร และบึงกาฬซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภวัฒน์ มิสดี คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม พร้อมด้วยอาจารย์และบุคลากร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ให้การต้อนรับและแนะนำหลักสูตรที่เปิดสอน พร้อมกันนี้ น้องๆนักเรียนและคณะครูยังได้มีโอกาสเยี่ยมชมฐานแนะนำการสอน และทำกิจกรรมของสาขาวิชา ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองทั้งหมด สาม ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานห้องปฏิบัติการ สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ฐานปฏิบัติการสาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกลและการผลิต และฐานห้องปฏิบัติการสาขาวิชาเทคโนโลยีโยธาและสถาปัตยกรรม หมดเวลาของการรายงานข่าว SNRU News แล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ